สวัสดีครับ episode นี้มาพบกับแพทนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะฮะที่ถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินว่า ผมมีที่บด แล้วจะต้องปรับบดกี่คลิกนะครับคือจำนวนคลิกเนี่ยเป็นอะไรที่ ถามกันมาเยอะมากเลยว่า จะต้องมีกี่คลิกถึงจะพอเหมาะสำหรับกับการสกัดแบบดริปนะครับ นี่บนโต๊ะเรามีอุปกรณ์บดอยู่3ตัวนะครับตัวนี้ 1Z นะครับตัวนี้ Comandante แล้วก็ตัวนี้ Timemore นะครับเครื่องบดแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมีขนาดเฟืองเนี่ยที่ไม่เท่ากันแล้วก็มีกลไกที่ไม่เท่ากันซึ่งถ้าตัวนี้นะครับ ปรับทั้งหมด20ครั้งหรือว่า20คลิกมันก็คงจะไม่เท่ากับตัวยี่ห้อ Comandante นะฮะที่ปรับ20คลิกหรือแม้แต่กระทั่งตัว Timemore เนี่ยนะครับผมถ้าให้ปรับจำนวนคลิกเท่าๆกันเนี่ยมันก็คงจะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่เท่ากันนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะสกัดกาแฟครับผมเราก็จะมาดูที่พื้นฐานของปัจจัยในการสกัดเป็นหลักมากกว่าว่า ขนาดของเบอร์บดเนี่ยมันควรจะมีขนาดสักประมาณ น้ำตาลทรายขาวนะครับหรือว่าประมาณไซส์นี้นะครับ ซึ่งพอหลังจากการบดเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถเอามือแล้วก็นิ้วมือสัมผัสได้นะครับว่า เบอร์บดเนี่ยได้แล้วหรือยังนะฮะแต่ทีนี้มันก็ยังคงมีคำถามกลับมานั่นแหละว่าตกลงแล้วมันจะต้องกี่คลิกกันแน่มันถึงจะมีขนาดเท่ากับน้ำตาลทรายขาวนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย กาแฟแต่ละตัวจะมีความหนาแน่นของเมล็ดไม่เท่ากันนะฮะ เมล็ดคั่วอ่อน ในเบอร์บดเบอร์เดียวกันเนี่ยเมล็ดคั่วอ่อนเนี่ย จะให้ขนาดระดับหนึ่งแต่พอใช้เบอร์บดเบอร์เดียวกันบดเมล็ดคั่วเข้ม ผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยจะทำให้ได้กาแฟที่มันละเอียดมากๆฉะนั้นมันก็เลยตอบได้ค่อนข้างยากว่าจะต้องใช้เบอร์บดปริมาณขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะฮะว่าเบอร์บดเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆในการสกัดกาแฟเลยนะครับที่จะส่งผลต่อรสชาติที่แตกต่างกันไปนะฮะเรามาดูกันว่าเบอร์บดเนี่ยจะส่งผลอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อการสกัดแน่นอนนะครับการบดให้หยาบจะทำให้มีการสกัดได้ น้อยลง นะฮะและการที่จะบดให้ละเอียดขึ้นจะทำให้มีการสกัดได้ มากขึ้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ไปในอีกเลเวลหนึ่งว่าการสกัดน้อยลงและมากขึ้นจะเป็นยังไงนะฮะการไหลของน้ำนะครับผมการบดหยาบเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยไหล เร็วขึ้น นะครับและการบดให้ละเอียดมากขึ้นจะทำให้น้ำเนี่ยไหล ช้าลง แน่นอนครับการบดเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อเวลาที่ใช้นะครับเมื่อบดให้หยาบขึ้น น้ำเนี่ยไหลเร็วมากขึ้นก็หมายความว่าเวลาที่ใช้เนี่ยก็น้อยลงเช่นกัน นะครับและการบดให้ละเอียดมากขึ้น เมื่อการไหลช้าลงมันก็ย่อมใช้เวลาได้มากขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำกาแฟหรือว่าดริปกาแฟแล้วเนี่ยน้ำไม่ค่อยไหลนะครับอาจจะลองปรับเบอร์บดให้หยาบมากขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้จะส่งผลโดยตรงต่อรสชาตินะครับคือเมื่อบดให้หยาบมากขึ้นรสชาติเนี่ย จะมีความเปรี้ยวมากขึ้น จะมีความเปรี้ยวมากขึ้นมีความขมลดลง และมี body ลดลงอีกเช่นกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามการบดให้ละเอียดมากขึ้น ก็จะทำให้มีรสชาติที่ หวานมากขึ้น แล้วก็มีความขมมากขึ้นด้วย และแน่นอนครับมี body ที่มากขึ้น นี่นะครับ3สิ่งนี้3รสชาติสัมผัสนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีการสกัดที่มากขึ้นนะครับ แต่นั่นแหละครับเรากลับมาตรงคำถามที่ว่าขนาดเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะแล้วเราต้องปรับกี่คลิกนะฮะปรับ กี่คลิกกันแน่อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเครื่องบดแต่ละตัวเนี่ยให้เบอร์บด ขนาดเท่าไหร่กันบ้างตอนนี้ผมมีเครื่องบดอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ 1Zpresso Comandante และ Timemore ครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยให้เบอร์บดไม่เท่ากัน นะฮะ ตอนนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับว่าเบอร์บดของเครื่องแต่ละตัวเนี่ย ปรับเอาไว้กี่คลิกกันแน่นะครับ ซึ่งผมก็จะมีตัวเทียบเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ ซึ่งถ้าไม่รู้ก็ต้องลอง ฝึกสัมผัสดูนะฮะว่าหลังจากบดแล้วเนี่ยขนาดของผงกาแฟที่ได้เนี่ยจะต้องมีความหยาบประมาณน้ำตาลทรายขาวซึ่งการปรับบดแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ รสชาติตามที่ต้องการนะฮะเราก็สามารถปรับ การบดได้เนี่ยให้มันหยาบขึ้นหรือละเอียดมากขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเครื่องบดแต่ละยี่ห้อนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเครื่องบด Comandante นะครับตัวนี้โดยประมาณแล้วนะครับโดยประมาณแล้ว เบอร์บดที่ตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับการดริปเนี่ยเราสามารถตั้งได้ที่ประมาณ20คลิกนะฮะประมาณ20คลิก อ่ะเดี๋ยวลองหมุนกัน นี่นะครับแล้วเราก็เท กาแฟตัวอย่างลงไปนะครับ แล้วก็บดเลย แล้วก็ดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ว่าขนาดได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์บดที่ 20 คลิก จะให้ขนาดเล็กกว่าน้ำตาลทรายขาวอยู่เล็กน้อยนะครับ คำถามคือว่า ขนาดนี้เพียงพอแล้วหรือยัง อันนี้ก็สามารถให้คำตอบได้ยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเบอร์บดของกาแฟแต่ละตัวเนี่ยมีความเหมาะสมไม่เท่ากันครับฉะนั้นเมื่อบดได้ขนาดที่มันใกล้เคียงก็สามารถลองเอาไปดริปดูได้นะครับถ้าเกิดว่าได้รสชาติที่ต้องการ ก็ถือว่าดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่ารสชาติยังไม่ตรงตามที่ต้องการเราก็สามารถ ปรับบด ขึ้นมาอีก 1-2 คลิกเพื่อที่จะให้ได้รสชาติตามที่ต้องการนะครับอ่ะ ตอนนี้ลองมาดูกันสำหรับเครื่องบด Timemore นะครับตรงนี้ ของตัวบด Timemore เนี่ยผมลองปรับไปที่15 คลิกนะครับแล้วดูซิว่าเบอร์บดที่ได้ออกมา จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นเบอร์บดของ Timemore นะครับ นี่นะครับ Timemore ที่15 คลิกจะให้ความรู้สึกว่า เมล็ดกาแฟเนี่ยได้ขนาดหยาบกว่า Comandante 20 คลิกเนี่ยอยู่เล็กน้อยนะครับแต่เมื่อดูด้วยสายตาเนี่ยจะเห็นว่า ขนาดมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะทั้ง2ตัวเลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความละเอียดที่ต่างกันอยู่ใน เขาเรียกว่า ขนาดของเฟืองบดเนี่ย นิดนึงนะครับผมซึ่งอันนี้อาจจะส่งผลต่อรสสัมผัสอีกเล็กน้อยซึ่งเราก็สามารถนำมาปรับได้ด้วยเทคนิคของการดริปครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ 1Zpresso นะฮะตัวนี้ มีตัวเลขบอกเอาไว้ด้วยแต่ละช่องเนี่ยก็เท่ากับว่า10 คลิกทีนี้มันจะต้องสักประมาณกี่คลิกตรงนี้ ตาม guideline manual นะครับมันก็จะบอกเอาไว้อยู่ว่าประมาณ50 คลิกนะครับก็คือเราสามารถหมุนให้มันได้ตรงกับเลข5ไปเลยนะฮะมันก็จะง่ายหน่อยตรงนี้นะครับ เราก็ลองดู นี่นะครับของ 1Zpresso นะครับเมื่อดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย เบอร์บดค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับทั้งของ Timemore และ Comandante นะครับแต่เมื่อเอานิ้วสัมผัสดูแล้วเนี่ย นะฮะ จะรู้สึกได้ว่า ของ 1Z เนี่ยจะหยาบกว่าอีกสักเล็กน้อยนะฮะ แต่ทั้งหมดเนี่ยดูด้วยสายตาแล้วก็ยังคงมีขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายขาวอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันต้องส่งผลกับการสกัดไม่มากก็น้อยนะครับผม แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอเราได้บดขนาดที่เราพึงพอใจมาแล้วเนี่ยเราสามารถปรับบดได้อีกเล็กน้อยอาจจะ 1-2 คลิกเพื่อที่จะหารสชาติที่เราต้องการได้ครับคือก่อนอื่นเราต้องมีตัวตั้งก่อนว่าเราจะ ต้องการเบอร์บดระดับไหนเพื่อที่เราจะสามารถปรับรสชาติได้อย่างที่เราต้องการครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาลอง ใช้เบอร์บดที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้เนี่ยลองเอามาสกัดดูนะฮะแล้วเราจะเห็นแล้วเราลองมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการ ใช้เครื่องบดแต่ละเครื่องที่มีเบอร์บดไม่เท่ากันเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะดริปพร้อมกัน2กานะฮะดริปพร้อมกัน2กา เพื่อที่จะดูว่า 2 ตัวที่เบอร์บดไม่เท่ากันเนี่ยมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น กรวยคางหมูเทคนิคการดริปก็ไม่ค่อยแตกต่างกับกรวยแบบ V60 เท่าไหร่นะฮะ ก็คือ ล้างกระดาษก่อน ตอนนี้นะครับผมมีกาแฟบดอยู่2ตัวนะครับเป็นกาแฟเมล็ดชนิดเดียวกันนะครับใช้เครื่องบด Comandante นะฮะตัวหนึ่งเป็นปรับ20คลิกนะครับจากเมื่อตะกี้เสร็จปุ๊บอีกอันนึงเนี่ยผมปรับเพิ่มขึ้นไปอีก2คลิกเพื่อที่จะดูว่า เบอร์บดที่มันคนละเบอร์กันเนี่ยมันจะส่งผลต่อการดริปเนี่ย ให้ไหลเร็วไหลช้าต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ครั้งนี้เนี่ยผมจะดริป2โถพร้อมๆกันในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งจะเห็นความแตกต่างได้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันพอจะเทียบเคียงได้นะฮะเดี๋ยวลองดูเลยในระหว่างนี้เนี่ยเราต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากนะครับ พร้อมนะครับ ครับจากที่เห็นด้วยตาตอนนี้นะฮะจะเห็นว่า ตัวที่บดหยาบเนี่ยจะไหลเร็วกว่านะครับผมส่วนตัวที่บดละเอียดกว่าเนี่ยก็จะไหลค่อนข้างช้ากว่านะครับ ปล่อยให้ไหลจนหมด dripper นะครับ ผมแบ่งการรินทั้งหมดนะครับเป็น5เบรก นะฮะกาแฟ20กรัมต่อน้ำ300กรัมนะครับ ผมจะ drip ให้จบภายใน3นาทีครึ่งซึ่ง dripper แรกนะครับ3นาทีครึ่งหมด dripper พอดีเป๊ะนะครับส่วนอันที่บดละเอียดกว่านะครับ3นาทีครึ่งพอดียังคงเหลือน้ำขังอยู่ใน dripper เล็กน้อยนะฮะ ซึ่ง2ตัวนี้ drip ออกมาได้กาแฟเหมือนกันแต่รสชาติอาจจะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์บดซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตัว20คลิกเนี่ยผมก็อธิบายว่าขนาดมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายขาวแล้วก็ตัวนี้ก็มีขนาดค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเหมือนกันแต่ว่าก็ส่งผลต่อการดริปเนี่ย ค่อนข้างที่จะเห็น ได้ชัดเจนว่ามันไหลเร็วช้าไม่เท่ากันแต่แน่นอนครับสิ่งที่วัดออกมาได้เนี่ยก็คือรสชาติที่อยู่ในโถตรงนี้ว่าเป็นรสชาติที่เราพึงพอใจแล้วหรือยังนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องลองมาชิมกันดูว่าได้รสชาติเป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับจะมี body ที่ค่อนข้างที่จะเบาบางนะฮะเปรี้ยวหวาน กำลังพอดีนะฮะแต่ตัวนี้ ก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนกันนะครับตัวที่บดละเอียดถึงแม้มันน้ำจะไหลช้ากว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามี body ที่มากกว่าซึ่งอาจจะถูกใจสำหรับคนหลายๆคน แต่ว่าบางคนที่ไม่ชอบกาแฟที่ body หนาๆแล้วก็หารสชาติยากๆก็อาจจะชอบ ratio แบบนี้ที่ว่าบดให้มันหยาบขึ้นนะครับซึ่ง โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น20คลิกหรือจะเป็น22คลิกหรือจะเป็นกี่คลิกก็ตามแต่ก็จะทำให้รสชาติได้ออกมาเนี่ย ที่แตกต่างกันตาม จริตของผู้บริโภคแต่ละคนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็อยากจะฝากในช่วงท้ายรายการว่ากาแฟนะครับควรจะดื่มหลังจากที่คั่วแล้ว2อาทิตย์ครับผมขอบคุณมากครับ